หาผัวฝรั่งที่ไหนที่แบบว่าเอามาเลี้ยงพ่อ เอามาเลี้ยงแม่ เอามาเลี้ยงน้อง เอามาเลี้ยงญาติหรือน้าอาน่ะ นะ มันยากนะ มันไม่มีนะคะ ทุกวันนี้หาฝรั่งที่แบบเลี้ยงเราดูแลเราดีก็ ยากจะตายห่าอยู่แล้ว เอาฝรั่งที่แบบมาเลี้ยงตระกูลของกูเนี่ยไปหาที่ไหน มันไม่มีนะคะ ถามว่าฝรั่งดีๆก็มีไหมมีนะคะ แต่ว่า อ่าคนที่อ่าสำหรับคนที่มีผัวไทยแล้วอะนะคะ แล้วก็มามามาเปลี่ยนใจที่คิดว่าอ่าถ้าฉันไปหาผัวฝรั่งหาที่ดีกว่านี้ไม่ต้องนะคะ ก็ไม่ต้องคิดนะ ไม่มีผัวที่ดีกว่าผัวตัวเองแล้วอะทุกคนเข้าใจไหมถ้าตัวเองมีผัวแล้วผัวไทยดีก็นั่นแหละคือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามาคิดตรงที่ว่าอ่า อ่า ผัวไทยคนนี้เอาแต่กูไม่เอาญาติพี่น้องกู ไม่เอาพ่อแม่กู กูไปหาผัวฝรั่งที่เอาญาติพี่น้องกู เอาพ่อแม่กูดีกว่านะไม่ต้องนะคะทุกคนนะทุกวันนี้ฝรั่งขจงขโมยเยอะมากเลยนะทุกคนนะอ่าขายของชิ้นละหนึ่งร้อยเขาก็จะมาต่ออยู่สามเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะชิ้นละยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ไปหาฝรั่งที่ไหนที่มาเลี้ยงทั้งตระกูลนะมันไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีผัวไทยแล้วก็อยู่กับผัวไทยดีๆนะคะทุกคนนะอ่าผัวไทยก็ อ่าดีอยู่นะคะดีๆก็มีนะคะผัวไทยนะที่อ่าเอาเรานะคะรักเรานะคะต่อให้เขาไม่ได้ดูแลญาติพี่น้องเท่าไหร่ก็ อ่ารักเราดูแลเราดีก็พอแล้วนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะอ่าก่อนที่จะสายไปก่อนที่ อ่าไม่โอเคนะคะก็อย่ามาคิดตรงที่ว่าฉันมีผัวไทยแล้วผัวไทยฉันเนี่ยอ่าไม่ดูแลญาติพี่น้องเลยฉันไปหาผัวฝรั่งที่เป็นอ่ามาดูแลญาติพี่น้องฉันดีกว่านะไม่ต้องนะคะทุกคนนะไม่มีฝรั่งที่ไหนหรอกมาดูมาดูแลญาติพี่น้องตัวเราเนาะไม่มีฝรั่งที่ไหนหรอกที่มาเปย์เราเพื่อที่ให้ดูแลญาติพี่น้องเราเนาะ อ่ายิ่งตอนนี้นี่คือฝรั่งรวยๆหายากนะคะนะ เนาะ นะคะทุกคนนะอ่าอยากรู้ว่าฝรั่งทุกวันนี้คือหาดีๆยากไหมหรือหาฝรั่งรวยๆยากไหมก็ลองมาขายของดูนะคะจะรู้จะรู้ว่าอ่าฝรั่งเขาไม่ได้มีตังค์อย่างที่เรา คิดไว้นะคะทุกคนนะทางที่ดีที่สุดก็คือตั้งใจทำงานนะคะหาเงินเองเนาะส่วนผัวก็ดีก็เอานะคะไม่ดีก็ไม่ต้องเอานะคะถ้าดีก็คือผัวไทยก็เอาต่างด้าวก็เอา อะไรก็เอาหมดถ้าดีนะคะ แต่ที่แน่ๆไม่มีพ่อแม่อ่าไม่มีไม่มีผัวที่ไหนหรอกที่จะมาเลี้ยงพ่อแม่ญาติพี่น้องของเรานะแต่ว่าดูแลได้นิดหน่อยมีไหมก็มีอยู่แหละถ้าไม่มีจะเอาไปทำห่ออะไรล่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะฝรั่งเขาก็ไม่ได้มีตังค์อย่างที่เราคิดนะ มีผัวดีๆอยู่แล้วนะคะก็อย่าทิ้งผัวที่ดีๆเพื่อที่จะมาหาผัวฝรั่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียใจทั้งชาตินะคะ ผัวที่มีอยู่ดีอยู่ก็เก็บไว้ดีๆนะคะ เผื่อเรา ทิ้งเขาแล้วไปเจอคนที่ไม่ดีนะคะก็ ไม่รวยก็ไม่เป็นไรเนาะถ้าเจอผัวดีก็เก็บรักษาไว้ดีๆนะคะ ย้ำอีกทีนะคะฝรั่งไม่ได้รวยทุกคนนะคะทุกคน